คนต่อไปครับ
อยากทราบว่า ทำไมผู้ชายบางคน ถึงอยากเป็นกะเทย แล้วทำไมผู้หญิงบางคนถึงอยากเป็นทอม
น้องๆทุกคนอยากทราบไหม อยากเป็นไหม และมีใครเป็นแล้วบ้าง โอเคครับ เรามีการพัฒนาการทางเพศมาตั้งแต่เกิดพอเราเกิดเราก็เริ่มพัฒนาการเด็กผู้ชายก็พัฒนาการไปอย่างเด็กผู้หญิงก็พัฒนาการไปอย่างถูกต้องไหมครับการพัฒนาการนั้นมีการพัฒนาการ2อย่าง1พัฒนาการทางร่างกาย2พัฒนาการทางด้านจิตใจการพัฒนาการทางร่างกายผู้หญิงก็จะพัฒนาการนะครับไปเป็นทางด้านผู้หญิงหน้าตาอะไรต่างๆก็จะเป็นผู้หญิงส่วนผู้ชายการพัฒนาการไม่ว่าอวัยวะเพศหรือร่างกายรูปร่างอะไรต่างๆก็จะเป็นทางด้านผู้ชาย ต่อมาก็เป็นการพัฒนาการทางด้านจิตใจ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมีความเชื่อเหมือนกันว่าในผู้ชายและผู้หญิงนั้นจะมียีนบางชนิดซึ่งถ้าได้รับการกระตุ้นให้แสดงออกแล้วเนี่ยจะแสดงออกในทางรักเพศเดียวกัน แต่ถ้าเกิดยีนตัวนี้ไม่ได้รับการกระตุ้น ก็จะไม่แสดงออกและเราก็ถือว่าปัจจุบันว่าเป็นรสนิยมทางเพศเป็นเรื่องของเพศทางเลือกซึ่งหมายความว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้มีความผิดปกติทางจิตใจ สามารถทำงานสามารถเรียนหนังสือสามารถอะไรต่างๆกับพวกทุกคนได้ เพียงแต่ว่าเมื่อถึงเรื่องนั้นเขาจะมีรสนิยมส่วนตัวของเขาแล้วก็จะมีโลกในกลุ่มของเขาก็เป็นรสนิยมอย่างหนึ่งครับ
รักคืออะไร